สวัสดีครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยี ฟาสชาร์จ หรือชาร์จด่วน ชาร์จไว ทำให้เราชาร์จสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆให้แบตเตอรี่เต็มไว พร้อมใช้ได้ในเวลาอันสั้นครับ สะดวกและคล่องตัวมากๆ แต่อะแดปเตอร์หรือชาร์เจอร์ก็ต้องรองรับด้วยนะครับ จะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถชาร์จไวไปพร้อมกันได้สองเครื่องแบบ ทู in วัน ด้วยชาร์เจอร์ตัวเดียว กับชาร์เจอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ ChoeTech รุ่นนี้ครับ ครบเครื่องด้วยคุณสมบัติชาร์จไว ชาร์จได้สองพอร์ต ทั้ง USB-C Power Delivery หกสิบห้า วัตต์ และยังมีพอร์ต USB-A สิบสอง วัตต์พร้อมใช้ ไม่เพียงเท่านั้นยังใช้เทคโนโลยีใหม่ GaN และการรับประกันนานมากถึง สิบแปด เดือนเลยครับ คุณภาพคุ้มเกินราคาไปชมกันครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตัวแพ็กเกจของ ChoeTech รุ่นนี้ยังคงสไตล์ที่ดูเรียบง่ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ ChoeTech ครับ ด้านหน้ากล่องมีรูปตัวชาร์เจอร์สีขาวน่าใช้ทีเดียวครับ พร้อมข้อมูลการทำงานของตัวชาร์เจอร์ครับ รองรับการชาร์จแบบ Power Delivery สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ ทำให้ชาร์จไวมากๆครับ และยังเป็นชาร์เจอร์ที่ใช้เทคโนโลยี GaN ที่เจ๋งและน่าสนใจมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนี้กันต่อครับ นอกจากนี้ยังมีขนาดเล็กลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วนด้วยครับ สำหรับด้านหลังของกล่องจะเป็นสเปคของตัวเครื่อง เราไปแกะกล่องแล้วไปดูกันเลยครับ ชาร์เจอร์รุ่นนี้ออกแบบมาในขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆครับ เรียกว่าเก็บใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายๆ ตัวอุปกรณ์เป็นสีขาวผิวด้าน คุณภาพเนื้อวัสดุดีมากๆเลยครับ ทำออกมาได้แข็งแรงแน่นหนาดูน่าใช้มากๆครับ ด้านหน้ามีโลโก้ ChoeTech ด้านข้างซ้ายเป็นขาปลั๊กแบบพับได้สะดวกใช้ ทำให้พกพาติดตัวได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ สำหรับด้านขวาจะเป็นพอร์ตแบบ ทู in วัน ครบเครื่อง โดยมีพอร์ต USB-C แบบ Power Delivery รองรับการชาร์จสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ ทำให้การชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ทำได้ไวมากๆครับ ถัดลงมายังมีพอร์ต USB-A รองรับการชาร์จสูงสุด สิบสอง วัตต์ มี สอง พอร์ตนี้ชาร์จอุปกรณ์ได้แทบทุกอย่างครบเลยครับ ที่พิเศษคือด้านล่างจะมีไฟสถานะการทำงาน เป็นสีน้ำเงินอ่อนๆ สว่างขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ ซึ่งออกแบบมาให้สว่างพอดี ไม่รบกวนสายตา โดยเฉพาะเวลาที่เพื่อนๆชาร์จเครื่องไว้ตอนกลางคืนครับ เรียกว่า ChoeTech คิดมาครบเลยครับ สำหรับด้านล่างของตัวชาร์เจอร์จะเป็นข้อมูลสเปคเครื่องครับ แม้จะเป็นชาร์เจอร์ที่ดูเรียบง่าย ใช้งานสบายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ด้วยคุณสมบัติการชาร์จที่ครบครันแบบ ทู in วัน ทำให้ชาร์เจอร์รุ่นนี้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้สะดวกรวดเร็วครับ ขนาดของตัวชาร์เจอร์รุ่นนี้ก็เล็กจริงๆครับ โดยมีขนาดสูงกว่าแบตเตอรี่ เอ เอ แค่เล็กน้อยเท่านั้น ความหนาก็ประมาณแบตเตอรี่ เอ เอ สองก้อน น้ำหนักก็เบามากครับ โดยมีน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าเพียง หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสี่ กรัมเท่านั้นครับ ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ชาร์จไว ครบเครื่อง ไม่ต้องพกชาร์เจอร์หลายๆชิ้น หรือพกชาร์เจอร์ของโน้ตบุ๊กที่มีขนาดใหญ่เทอะทะอีกต่อไปแล้วครับ ชาร์เจอร์รุ่นนี้รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนทั้ง iPhone และ Android รวมถึงแท็บเล็ต iPad iPad Pro และยังรองรับการชาร์จโน้ตบุ๊กที่ใช้ Windows หรือ macOS เช่น MacBook MacBook Pro หรือ MacBook Air ได้สบายๆเลยครับ รวมถึงการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ เช่น หูฟังไร้สาย AirPods AirPods Pro หรือเครื่องเล่นเกม เช่น Nintendo Switch ได้สบายๆเลยครับ เรียกว่าพกชาร์เจอร์ชิ้นเดียว ชาร์จอุปกรณ์ได้รอบตัวครับ แต่ที่สำคัญสุดๆ คือ นี่เป็นชาร์เจอร์แบบ GaN จี เอ เอ็น ครับ หรือที่ย่อมาจากแกลเลียมไนไตรด์สารกึ่งตัวนำที่นำมาใช้แทนซิลิคอน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เพียงทำให้การชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิม เพิ่มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และยังทำให้ผู้ผลิตสามารถลดขนาดของชาร์เจอร์ หรืออะแดปเตอร์ให้มีขนาดเล็กลงด้วยครับ มีน้ำหนักเบา พกพาได้สะดวกมากๆ สามารถเก็บใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone แปด ขึ้นไป จนถึง iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro หรือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max รวมถึง iPad Pro และสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจาก Android ที่รองรับคุณสมบัติชาร์จด่วนหรือ Fast Charge รวมถึงเพื่อนๆที่ใช้โน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จผ่าน USB-C ChoeTech Charger รุ่นนี้ไม่ควรพลาดแนะนำเลยครับ แต่ก็อย่าลืมว่าการจะใช้คุณสมบัติ Fast Charge และ Power Delivery นั้น ทั้งอะแดปเตอร์และสาย ยู เอส บี ที่ใช้งานร่วมกัน ต้องรองรับด้วยนะครับ เช่น สาย USB-C เป็น Lightning ที่มาพร้อมกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max สาย USB-A เป็น Lightning หรือ USB-C เป็น USB-C ของ ChoeTech เองก็รองรับเช่นเดียวกันครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นอื่นๆ ที่ไม่รองรับคุณสมบัติ Fast Charge หรือชาร์จด่วน เช่น iPhone เจ็ด หรือรุ่นก่อนหน้า ก็สามารถใช้งานอะแดปเตอร์รุ่นนี้หรือชาร์เจอร์รุ่นนี้ได้เช่นเดียวกันครับ แม้ว่าตัว iPhone จะไม่รองรับคุณสมบัติ Fast Charge แต่การใช้ชาร์เจอร์รุ่นนี้ก็จะทำให้ชาร์จเครื่องได้เร็วกว่าอะแดปเตอร์ ห้า วัตต์ ที่มาพร้อมกับ iPhone อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจชาร์เจอร์รุ่นนี้ สามารถดูลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติม ได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญผมมีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆด้วยครับ เพราะจากที่ใช้และรีวิวสินค้าของทาง ChoeTech บ่อยๆ เมื่อลองติดต่อไปขอส่วนลดพิเศษสำหรับเพื่อนๆผู้ชมช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียว ทางบริษัท ChoeTech ก็ใจดีส่งคูปองส่วนลดพิเศษสำหรับทั้งชาร์เจอร์และสาย USB-C เป็น USB-C มาให้เลยครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปป้อนเพื่อรับส่วนลดพิเศษได้เลยครับ จัดไปให้ไวก่อนหมดเขตกันนะครับ สำหรับโค้ดส่วนลดเพื่อนๆสามารถดูได้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมใช้เองรีวิวเองไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ